สวัสดีทีเด็ดมวยมันวันศุกร์นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ พักยก 24 หรือ PK24 มวยมีมวยเดี่ยว มวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ การเงินมั่นคง เล่นง่ายระบบออโต้ต้อง PK24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก 24 add ID ไลน์มาค่ะ @PK24 @PK24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทยศึกมวยมันวันศุกร์นะวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะคะ คู่ที่ 1 พายทองคำเจอกับใต้ล่าคู่นี้ชกกันพิกัด 101 ปอนด์และคู่ 2 ลูกกอกเพชรเจอกับนำสุขคู่นี้ชกกันพิกัด 117 ปอนด์และคู่ 3 ชามะนาวเจอกับเจมส์ศักดิ์คู่นี้ต่อให้กัน 1 ปอนด์นะคะ 130 กับ 131 ปอนด์และคู่ 4 เฉียบขาดเจอกับโอเล่คู่นี้ชกกันพิกัด 130 ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ที่ 1 พายทองคำแอสสันปาตองเจอกับใต้ล่าพอหลักบุญนะคู่นี้ชกกันพิกัด 101 ปอนด์นะคะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้พอดีนะคะ ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 100.3 ก็ขาดนิดหน่อยนะคะ มุมแดงนะ ก็เป็นเจ้าพายทองคำแอสสันปาตอง หรือพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์นะเป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ สไตล์มวยการชกของเขานะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ต่อยหมัดหนักแรงคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นขวางหน้าเสียบแทงแหลมเจ็บมีศอกสวนอันตรายนะคะ ก็ส่วนวันคู่ต่อสู้วันนี้นะเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 27 ปีนะคะ สไตล์การชกของเขานะ ก็เป็นมวยฝีมือสาดแข้งแรงค้ำหน้าขวางแทง ขวาคอแล้วรัดฟัดตีแทง ลึกแทงเจ็บนะยัดไส้ดีนะหมัดหนักต่อยแรง ก็มีศอกสวนอันตรายก็เป็นมวยดุดันนะคะ สไตล์มวยฝีมือนะคะ เป็นหลานชายของสถานเมืองเล็กนะคะ วันนี้มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีเจอกับอุบลราชธานีมวยรุ่นพี่นะ สไตล์การชกเป็นมวยเข่ามวยฝีมือเจอกับมวยเข่ามวยเปิดนะคะ ก็ดุดันนะคะ มุมน้ำเงินนะคะ ก็เก่าเกม ก็ต้นๆนะคะ ถ้าน้องใจไม่ข่มกันก็น่าจะสู้ได้นะคะ ก็มุมแดงทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์ไทยแลนด์จังหวัดเชียงใหม่ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 50 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 101 ไม่เกิน 102 ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ ส่วนน้ำเงินเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 27 ปีนะ ก็มากกว่ากันถึง 9 ปีนะคะ ส่วนสูงนะวันนี้มุมน้ำเงินรุ่นพี่เตี้ยกว่า 160 เซนติเมตรนะ รุ่นน้อง 165 เซนติเมตร การผ่านมวยเยอะกว่าน้อง 10 ครั้งนะคะ ก็มุมแดงนะ รุ่นน้อง 50 ครั้ง ส่วนน้ำเงิน 60 ครั้งนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่พอหลักบุญขอนแก่นนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 47 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 81 ไม่เกิน 94 นะคะ วันนี้เพิ่มเวทมาชก 101 ปอนด์ก็ขาดนิดหน่อยนะคะ การพักการซ้อมนะซ้อมรออยู่ 1 เดือนนะพายทองคำแอสสันปาตองส่วนเจ้าต้าล่าพอหลักบุญนะก็ซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์ไม่เคยเจอกันนะคะ ก็ดูความสด ช่วงการชกแล้วก็การได้เปรียบน้ำหนัก แล้วก็แรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งนะ มุมแดงดูดีกว่านะ ส่วนน้ำเงินนี่จะได้ เปรียบเรื่องความพร้อมนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เก่ากว่าแค่นั้นนะคะ ก็ได้คนละอย่างกันนะคะ มาดู 3 ฟอร์มล่าสุดนะคะ วันนี้ เจ้าพายทองคำนะก็เคยชนะคะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครที่ศึกเพชรยินดีมาเมื่อเดือน 267 นะคะ แล้วก็มาเดือน 3 เอ๊ะไม่ใช่ดิ ขอโทษนะพูดผิด เมื่อเดือน 3 ปี 67 แล้วก็มาเดือน 5 ปี 67 นะคะ มาแพ้คะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองที่ศึกเพชรยินดีนะคะ ล่าสุดเดือน 5 ปี 67 พายทองคำมาชนะคะแนนต้าล่าพอหลักบุญอ๋อเคยเจอกันมานะคู่นี้ก็เคยชนะกันมาต้าล่าเคยแพ้ ส่วนน้ำเงินใต้ล่านะก็เคยแพ้เพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงที่ศึกเพชรยินดีนะคะเมื่อเดือน 5 ปี 67 นะคะแล้วก็มาชนะคะแนนใต้มาแพ้คะแนนพายทองคำแอสสันปะตองที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดเดือน 7 ปี 67 นะมาชนะน็อกยก 3 ขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะคะ ส่วนใหญ่นะคะใต้ล่าเขาจะชนะมวยบู๊มวยเปิดเหมือนกันกับเขานะคะ วันนี้เจ้าพายทองคำน่าจะได้เปรียบนะคะ ทั้งเรื่องเวทน้ำหนักการชก เป็นมวยเข่าด้วยนะ มวยเข่ามวยฝีมือ ก็ต้นๆนะลุ้นหล่นล่วงหนูชอบไปที่มวยเก่านะ ชอบไปที่ใต้ล่าค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะพายทองคำ ก็มองว่าเก่ากว่าต้นๆมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ค่ะฟันธง คู่ที่ 2 นะคะ ลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมเจอกับนำสุขทอแทนไทยนะ วันนี้ชกกันพิกัด 117 ปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 117.6 ลด 0.6 นะ ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 118.3 ลด 1.3 ลด 1.3 ลดเยอะกว่านะคะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ 19 ปีนะ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรรูปร่างช่วงชกเท่ากันนะวันนี้ เป็นมวยมาจากอุบลวันนี้เจอกับเชียงใหม่นะคะ การผ่านมวยดีกว่านะ 46 ครั้ง เป็นมวยเข่าครบเครื่องวันนี้เจอกับมวยไฟเตอร์นะคะทำการฟิตซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโลเวทที่ชกแล้วเกี่ยวที่ 115 ไม่เกิน 116 ปอนด์วันนี้ลด 0.6 นะคะ เจ้าลูกกอกเพชรพอหลักบุญ หรือเจ้าก้าลบพอพัฒนาเป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่อง ดุดันเดินเปิดเดินทำปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมหักเทดีนะปลายแข็งแกร่งแข็งแรงดีมากๆนะ ส่วนน้ำเงินนะนำสุขทอแทนไทยนะเป็นนักชกรุ่นพี่ 20 ปีนะห่างกันแค่ปีเดียวนะ ส่วนสูงเท่ากัน 165 เซนติเมตรเป็นมวยเชียงใหม่เจอกับอุบลนะวันนี้การผ่านมวยน้อยกว่า 29 ครั้งค่ะเป็นมวยสไตล์ไฟเตอร์นะลุ้นนับน็อกช่วงต้นๆนะปลายมาถ้ากดไม่หล่นไม่ร่วงนะ ส่วนใหญ่ชอบออกทะเลนะคะ มันจะเป็นความเป็นมวยทรงมันเป็นของกันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ มวยไฟเตอร์กับมวยครบเครื่องมวยครบเครื่องอาจจะชกน่าเบื่อกว่าไม่ค่อยเร้าใจแต่ปลายๆมาก็กินเหลี่ยมกินทรงมวยเข่าเหมือนกันนะต้นๆนะคะอาจจะเป็นรองนะปลายมามีโอกาสพลิกมันก็จะเป็นสเต็ปของมันนะตามตำรานะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่บุรณามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งที่ 118 ไม่เกิน 119 ปอนด์วันนี้ชกในเวทตัวเองนะคะ เมื่อเช้าลดเยอะนะลด 1.3 ก็เจ้า นำสุขทอแทนไทยนะคะ หรือเจ้า นำสุขบุรณามวยไทยหรือว่าสจ.ต้องปราจีนก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยขวาต่อยหมัดหนักแรงบู๊ดุดันหมัดหนักแรงกำลังสดนะ ต้นๆมีโอกาสหล่นร่วงการผ่านมวยน้อยกว่านะ แต่ฟอร์มการชกส่วนใหญ่จะชนะน็อกนะ แล้วก็มี แพ้บ้างส่วนใหญ่จะแพ้มวยฝีมือมวยเข่าไปแบบนี้นะคะกดเขาไม่หล่นไม่ร่วงนะเพราะการผ่านมวยเขายังน้อยอยู่ 29 ครั้ง ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ เพราะว่าฟอร์มแค่นี้นะคะสามารถกด นักชกมืออาชีพลงไปหลายๆคนนะคะ ก็มาดู ความพร้อมความสดช่วงการชกนะคะ มองว่าแดงดูดีกว่านิดนึงนะคะ น้ำเงินดูเป็นรองนิดหน่อยเรื่องความพร้อม ความสด ก็ห่างกันแค่ปีเดียวนะ เรื่องช่วงการชกเท่ากันค่ะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักน้ำเงินดูดีกว่านะคะ ส่วนแรงพละกำลังแล้วก็ความทนทานแดงดูดีกว่านิดนึง แต่ความแข็งแกร่งเท่าๆกันก็หมายถึงหัวจิตหัวใจพอๆกันนะคะ ก็ถ้าชอบมวยฝีมือก็ไปที่เจ้าลูกกอกเพชรนะ ถ้าชอบความโหด ชอบแบบว่า ชอบมวยบู๊มั่นใจว่าจะชนะน็อกได้ก็ใส่ไปค่ะ เจ้านำสุขส่วนตัวนะคะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดก่อนแล้วค่อยเลือกค่ะ ก็ลูกกอกเพชรนะเคยชนะคะแนนชลันดาบรันสารคามมาเมื่อเดือน3ปี67นะที่มวยมันสนั่นเมืองเดือน5ปี67มาชนะน็อกยก3เพชรภูเขียวหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2แล้วก็มาล่าสุดเดือน6ปี67นะก็มาแพ้ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ส่วนเจ้านำสุขนะคะ3ฟอร์มล่าสุดก็เคยชนะคะแนนไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะเมื่อเดือน1ปี67แล้วก็มาเดือน2ปี67มา ชนะน็อกยก4ยอดศิลปะรถสวยจากเจดสายพิ้วนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะล่าสุด เดือน6ปี67นะมาชนะน็อกเจ้าเพชรน้องโฟนนออันวัดยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่2ส่วนตัวชอบลูกกอกเพชรนะคะเขาก็มีความดุดันอยู่ในตัวเหลี่ยมหักเทดีของเขาเขามีเหลี่ยมมีทรงเป็นมวยฝีมือด้วยแล้วก็เป็นมวยที่แบบกล้าได้กล้าสวนมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะก็มองว่าหลากหลายกว่าชอบไปที่ลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมจัดชนะเจ้านำสุขทอแทนไทยค่ะฟันธง คู่3รองคู่เอกนะชามะนาวมอราชภัฏอุบลเจอกับเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามนะคู่นี้ชกกันพิกัด130ปอนด์นะวันนี้ชามะนาวต่อให้เจ้ามุมน้ำเงิน131ปอนด์นะส่วนตัวเขา130ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้131ปอนด์นะมุมแดงลด1ปอนด์ส่วนน้ำเงินชั่งได้131.3ลด 0.3 นะคะ ก็เจ้าชามะนาวสันติอุบลหรือชามะนาวมอราชภัฏอุบลนะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันอายุ24ปีวันนี้เป็นรุ่นพี่นะส่วนสูง175เซนติเมตรนะคะสูงกว่ากัน6เซนนะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะเป็นมวยมาจากอุบลการผ่านมวย50ครั้งดูเป็นรองนะการผ่านมวย ก็เป็นมวยเข่ามวยเดินนะเจอมวยซ้ายมวยหมัดนะคะก็มีโอกาสหล่นร่วงเหมือนกันนะเป็นมวยกล้าแลกกล้าทำนะคนหนึ่งเป็นมวยหมัดหนักแรงเขาต้องหานาทีทองของเขาอยู่แล้วนะสไตล์การชกของมวยหมัดเขาต้องเลือกเวลาอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวส่วนเจ้ามุมแดงก็มีโอกาสไปปลายมามวยเข่านะคะต้นๆก็เป็นมวยเดินก็มีโอกาสแลกเหมือนกันหนูมองว่าความหลากหลายนะคะดูไม่เป็นรองใครเลยนะเจ้าชามะนาวนะมีโอกาสทั้งลุ้นนับน็อกทั้งปลายมาถ้าต้นๆกดเขาไม่หล่นไม่ร่วงมวยเข่าส่วนใหญ่จะชอบพลิกปลายๆนะคะก็ตามทรงตามมวยเลย ก็ทำการฟิตซ้อมที่สันติอุบล สันติอุบลจังหวัดอุบลราชธานีการผ่านมวย 50 ครั้งนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 62 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 127 ไม่เกิน 130 ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขานะคะลด 1 ปอนด์เป็นมวยเข่าเตะต่อยหมัดแรงปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกสวนอันตรายบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะคะ วันนี้เจอกับนักชกรุ่นน้อง 22 ปีส่วนสูง เตี้ยกว่ากัน 6 เซนนะ 169 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากนครราชสีมานะ เจ้าเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามการผ่านมวย 60 ครั้งเยอะกว่า 10 ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยหมัดนะ เจอมวยเข่ามวยเดินนะ ก็ทำการซ้อมที่ดาบรันสารคาม จังหวัดมหาสารคามนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 63 กิโลใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะ วันนี้ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะ เวทการชกของเขาที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 130 ไม่เกิน 131 ปอนด์วันนี้ชกในเวทนะคะเมื่อเช้าลด 0.3 เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องศอกสวนแรงอันตรายหลักเหลี่ยมดีมีวินาทีทองให้ตัวเองลุ้นบ่อยๆนะคะก็ชามะนาวนะซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์นะคะ เคยชนะกันมาแล้ว 2 ครั้งนะคู่นี้ ส่วนเจ้าเจมส์ศักดิ์ก็ซ้อมรออยู่ 1 เดือนนะคะ ความพร้อมนะอยู่ที่มุมแดงนะ ส่วน ความสดก็อยู่ที่น้ำเงินค่ะ ช่วงการชก การได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่มุมแดงนะ แต่เรื่องการได้เปรียบน้ำหนักไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะชกในเวทเก่งของกันและกันทั้งคู่นะคะ แรงพละกำลังน้ำเงินดูดีกว่า ความแข็งแกร่งแข็งแรงเท่ากันนะหัวจิตหัวใจเท่ากันนะคู่นี้ก็มองรวมๆแล้วได้คนละอย่างนะคะ เจ้าน้ำเงินได้แรงพละกำลังส่วนแดงได้ความพร้อมนะ ความสดเท่ากันเป็นพี่กัน 2 ปี ชามะนาวนะ3ฟอร์มล่าสุดนะเคยแพ้ยอดเสกสรรรถเสือเจตมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 เมื่อเดือน 5 ปี 67 เดือน 6 ปี 67 ก็มาชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามมาที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 ล่าสุดเดือน 6 ปี 67 ก็มาแพ้ราชศักดิ์ทีเด็ด 99 ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ส่วนน้ำเงินนะคะ เจ้าเจมส์ศักดิ์นะคะก็เคย ชนะน็อกยก 2 ยอดธงไทยทีเด็ด 99 มาที่ศึกมวยมันวันศุกร์เมื่อเดือน 1 ปี 67 เดือน 3 ปี 67 นะ ก็มาแพ้คะแนนชามะนาวมราชภัฏอุบลนาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุด ก็มา แพ้เจ้าชามะนาวมราชภัฏอุบลอีกครั้งนะคะ ที่ ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 นะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 นะคะ ถ้าวันนี้แพ้อีกก็น่าจะเป็นการแพ้ทางกันนะคะ เจมส์ศักดิ์นี่ไฟที่เขาเคยชนะเจ้า ยอดธงชัยนี่เขามอง เห็นไฟนั้นมีดราม่านะ เจ้ายอดธงชัยนี่รำมวยสวยนะคะ เขาชกคู่เอกหรือเปล่าหรือคู่3นี่แหละวันนั้นรู้สึกว่าเจ้ายอดธงชัยจะยอมแพ้ง่ายๆแล้วมีดราม่านะคะวันนั้น คู่นี้นะคะ หนูก็ชอบไปที่เจ้าชามะนาวนะ วันนี้ขอสวน ดาบรันสารคามเดี๋ยว เขาเคยแพ้กันมา2 ครั้งแล้วส่วนใหญ่หนูก็ชามะนาวเขาก็เป็นมวย ฉลาดรูปทรงเขาดูดีเขาหล่อด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเล่นมวยหล่อนะ มันก็มีความฉลาดเฉลียวของเขาน่าเล่นนะคะ ชอบไปที่ชามะนาวค่ะ จะชนะเจมส์ศักดิ์อีกครั้ง คู่นี้น่าจะแพ้ทางกันค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะคะ วันนี้เจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างเจอกับโอเล่รักไกลเดชานะคู่นี้ชกกันพิกัด130ปอนด์ค่ะมารู้จักมุมแดงนะคุณหน้าคุณตาดีนะเฉียบขาดปอพงสว่างนะก็วันไหนมาดีก็ชนะน็อกโหดนะวันไหนมาไม่ดีก็แพ้น็อกไวนะคะเป็นนักชกอายุ27ปีนะเมื่อก่อนเห็นชกช่อง7บ่อยๆนะคะก็น่าจะย้ายศึกมาอยู่ประจำศึกนี้แล้วนะส่วนสูง168เซนติเมตรเป็นมวยมาจากหนองบัวลำพูการผ่านมวย100ครั้งนะเป็นมวยขวามวยบู๊วันนี้เจอกับมวยขวามวยเข่านะก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่64กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่129ไม่เกิน132ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขา130ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้129.9ขาดนิดหน่อยนะ ก็เป็นมวยขวาพันดุเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดหนักแรงฟันศอกแรงบู๊ดุดันเก่าเกมนะเขาชอบได้อะไรนะอัดฉีดเยอะๆอ่ะแบบได้มาบางทีหลักแสนหลายๆแสน500,000น่าจะเคยได้นะคะ เขาชอบมีแบบเวลาที่ได้อัดฉีดแบบเยอะๆเขาจะมีลูกฮึดนะคะมวยตัวนี้นะชอบพลิกชนะนะวันนี้เจอกับโอเล่รักไกลเดชาเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ16ปีนะส่วนสูงกว่า170เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีนะการผ่านมวย70ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่านะทำการฟิตซ้อมที่จ่าติ๊กอุบลจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เจอกับมวยขวาเหมือนกันนะคะทรงบู๊นะคะ ไปมาเจ้าเฉียบขาดเขาก็มีลูกฮึดของเขาอ่ะมันก็ เขาชอบพลิกนะเจ้าเฉียบขาดนะแต่เวลาเขาแพ้ง่ายเขาก็แพ้ง่ายๆนะ ก็วันนี้นะมุมน้ำเงินลด 0.8 ลด 0.8 นะก็เป็นมือขวาเข่าเปิดเกมบู๊ดุดันล็อกและฟัดตีเด้งตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะคะสดกว่านะ ก็เฉียบขาดซ้อมรออยู่1เดือนส่วนเจ้าโอเล่นะซ้อมรออยู่3อาทิตย์นะคะความพร้อมความสด ช่วงการชกอยู่ที่มุมน้ำเงินนะคะส่วนประสบการณ์นะความเก่าอยู่ที่เจ้าเฉียบขาดการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเท่ากันนะคู่นี้แรงพละกำลังเฉียบขาดดูดีกว่านะความทนทานแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจเท่ากันนะคะ ก็เจ้ามุมแดงดูเก่ากว่าโอกาสชนะก็มีสูงเหมือนกันนะสูงกว่านิดๆนะคะ ส่วนตัวนะมาดู3ฟอร์มก่อนแล้วหนูจะบอกแล้วหนูชอบใครนะคะก็เฉียบขาดเคยชนะคะแนนเมืองลาวนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์เมื่อเดือน4ปี67เดือน5ปี67มาชนะคะแนนเพชรชลธารกออดิศักดิ์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดเดือน6ปี67นะมาแพ้คะแนนเพชรชลธารกออดิศักดิ์ที่ศึกเพชรยินดีนะคะก็ ชนะ2แพ้1ส่วนเจ้าโอเล่นะคะ ก็เคยชนะเพชรชลธารกออดิศักดิ์มาที่ศึกมวยมันวันศุกร์เมื่อเดือน4ปี67เดือน5ปี67ก็มาชนะไคโตะลูกคลองตันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะแล้วก็ล่าสุดมาแพ้คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะคะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2มองว่าไม่เสียหายนะแพ้คิวทองเพราะคิวทองเขาเป็นนักชกที่แบบว่ามืออาชีพเก่งอยู่แล้วนะคะแพ้ใครแพ้ยากนะคิวทองบางทีพลิกแพลงด้วยนะคะคู่นี้นะชอบส่วนตัวชอบที่โอเล่นะชอบความสดนะชอบความ เขาเรียกอะไรอะความเป็นมวยที่แบบนิ่งๆที่แบบว่า ความมั่นใจในการชกแบบว่า บทเขาจะชนะเขาก็ให้เราเชื่อใจเขาได้เลยอ่ะเขาไม่ต้องให้เรามาสงสัยมากๆว่าไฟนี้จะมาดีหรือจะมาไม่ดีอะไรแบบนี้เข้าใจความรู้สึกหนูว่า <laughs> หนูพูดไม่เป็นนะหนูชอบที่โอเล่รักไกลเดชานะ สดจะบทเก่าค่ะวันนี้ฟันธง มวยชอบศึก มวยมันวันศุกร์วันนี้นะคู่ที่1ชอบไปที่ใต้ล่านะมวยเก่านะคะวันนี้มีโอกาสคู่1นะมีโอกาสหล่นร่วงนะก็ลุ้นต้นๆนะคะใต้ล่าจะชนะค่ะส่วนคู่2ชอบไปที่ลูกกอกเพชรนะก็มองว่ามีโอกาสลุ้น ทั้งต้นๆแล้วก็ปลายๆนะคะดูความหลากหลายดูดีกว่าและคู่3ชอบไปที่ชามะนาวนะเคยชนะกันมาถึง2ครั้งนะคะส่วนตัวก็เล่นชามะนาวมาตลอดก็ได้ตังค์นะคะคู่นี้น่าจะแพ้ทางกันค่ะและคู่4ชอบไปที่โอเล่นะส่วนตัวก็สดกระบทเก่านะคะก็ทำฟอร์มมาดีเรื่อยๆก็เตะตาหนูแสดงว่าสิ่งไหนที่หนูจำได้แปลว่ามันดีนะคะคู่นี้โอเล่ จะบดเจ้า มุมแดงชนะแน่นอนฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ